8 กุมภา
กาพรรคที่ท่านไว้ใจ
คิงจะไม่ชี้นำแต่ขออย่างเดียว อย่าเลือกพรรคจังไรทำลายชาติบ้านเมือง เดี๋ยวคิงจะทบทวนให้ว่าทำไม สวัสดีมิตรรักแฟนคลับ
King-โพธิ์แดงทุกท่าน
อีกแค่วันเดียวเท่านั้นก็จะถึงวันที่ 8 กุมภาพันธ์วันเลือกตั้งและวันลงประชามติ คลิปนี้คิงจะไม่มาชี้นำไม่มาอวยยศพรรคไหนทั้งนั้น เพราะพวกเราได้ฟังนโยบายได้เห็นความตั้งใจจริง และเห็นถึงผลงานของหลายๆพรรคกันมาแล้ว แต่คิงอยากจะมาทบทวนความระกำของไอ้พรรคส้มจังไรให้พวกเราฟังกันอีกที ให้มันได้รู้ว่าทำไมพวกเราถึงไม่เลือกมัน และไม่ต้องการให้มันขึ้นมานำพาประเทศไปสู่ความชิบหาย พวกเราลองย้อนดูกันเอาเองไอ้ศาสดาธนาธรมีจุดเริ่มต้นจากสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกัน โดยมีไอ้ต๋อม
ชัยทวาร
ตูดลาเกินจะทนกับไอ้ติ่งสลายุทธใจหมารวมกวนกันทำหนังสือด่าว่าให้ร้ายสถาบัน โดยมีไอ้เท่าสามกีบสอศิวลักษ์ไอ้ชาญวิทย์และไอ้นักวิชาการสามกีบคอยเขียนบทความลงมาตีพิมพ์ คือรากเหง้าของพวกมันมาจากการเซาะก่อนบ่อนทำลายไงพี่น้อง พอไม่ได้ผลก็เลยขยายวงมาเป็นพรรคการเมือง แล้วก็เพาะเชื้อร้ายให้กับเยาวชนในมหาลัย ตกเป็นเครื่องมือ ตกเป็นเบี้ยติดคุกแทนพวกมัน หรือไม่ก็ต้องลี้ภัยไปต่างประเทศ เอาแค่นี้ก็พอแล้วว่าเจตนาทางการเมืองของมันคืออะไรหนำซ้ำพอมันได้ตั้งพรรคอนาคตหมดมันก็ยัง 30 หาวก้าวล่วงโดยการปลุกปั่นยุยงโจมตีบนเวทีการชุมนุมของพวกมันอีก พวกเรายังจำได้ไหมไอ้ธนาธรบิดเบือนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงไว้อย่างไร แล้วริ้วล้อของมันอย่างอีช่ออีไอก็เคยกัดแซะด่าว่าในหลวงร.9ว่าอย่างไร พวกเราลองไปดูโพสต์ของมันกันแม่งอีกทีก็ได้ ซึ่งมันก็มีอยู่โพสต์หนึ่งของอีไอที่คิงดูทีไรก็ของขึ้นทุกครั้งอีลักนรกเนี่ยมันบอกว่าท่านกลับชาติมาเกิด จากนั้นพวกมันก็เดินหน้าโจมตีแบบไม่หยุดไม่หย่อนแถมขยายวงกว้างไปถล่มกองทัพอีก เพราะมันรู้ดีว่ากองทัพคือกองกำลังที่จงรักภักดีต่อสถาบัน มันจึงโยนความผิดให้กองทัพมีฐานชั่วทำความเลว แม่มก็ร้องให้ผู้นำกองทัพลาออก
แต่ในตอนที่พรรคของมันฟอกเงินค้ายาเอ่ยเว็บพะแนงเอ่ยทำร้ายเมียเอ่ย
แม่มบอกเรื่องส่วนตัวถุย แล้วที่ไอ้ธนาธรโจมตีสถาบันแต่ปรากฏว่าน้องชายของมันไอ้สถุนธรและตระกูลแซ่จึงของมันเสือกอยากได้ที่ดินของสำนักงานทรัพย์สินไปทำโครงการอสังหาริมทรัพย์อยากเช่าในราคาถูกๆจึงไปติดสินบนเจ้าหน้าที่เขาสุดท้ายน้องไอ้ธรโดนศาลสั่งจำคุกอ้าวไอ้เฮ่ตกลงพวกแซ่จึงด่าสถาบันแต่เสือกอยากได้ที่ดินสถาบันไอ้สลัดสันดานเดียวกันกับไอ้พวกแก๊งคณะรั่ว2475เลยนอกจากนี้ยังมีหลานสาวของไอ้ธรที่เคิบเคิมไปกับวัฒกรรมของน้าชายมันที่หลอกเยาวชนให้เกลียดชังสถาบันหลานไอ้ธรที่ชื่ออังอัง
อัครสร
โพสต์ข้อความโจมตีในหลวงร.10สุดท้ายโดนอัยการสั่งฟ้องคดี 112 ปรากฏว่าพวกแม่มให้รีบรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาเลยพี่น้องเอาตัวรอดศาลก็เห็นว่ายังเป็นเยาวชนและยังไม่เคยกระทำผิดผู้พิพากษาจึงเมตตาให้ไปทำแผนบำบัดฟื้นฟูมาส่งศาลพิจารณาอนุมัติเพื่อนำเป็นการปฏิบัติปรับปรุงตัวไม่ต้องติดคุกแค่ไปบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมแต่สำหรับเยาวชนคนอื่นๆที่รับใช้ไอ้ธนาธรและพรรคส้มสภาพตอนนี้ถ้าไม่นอนเรือนจำก็หลบหนีคดีลี้ภัยไปต่างประเทศไอ้เฮทอนช่วยหลานตัวเองแต่ปล่อยลูกหลานชาวบ้านที่โดนหลอกไปรับใช้กรรมเฉย
เพื่อ ซึ่ง แม่เชี่ยจริงๆเลยเชียว
และพอถึงวันที่พรรคก้าวกามของพวกมันถูกยุบเข้าข่ายล้มล้างการปกครองจากนโยบายแก้ไขมาตรา 112 พวกมันก็รีบสลัดคราบพรรคส้มล้มล้างมาเป็นพรรคส้มประชาชวยหัวคนเลยหันมาใช้เรื่องปราบทุจริตคอร์รัปชันและเงินเทาและสร้างภาพสร้างคะแนนนิยมแทน
แต่ปรากฏว่า
คนในพรรคของมันนั่นแหละมีทั้งเทาเข้มเทาดำเทาด้านมือเปื้อนคราบการฟอกเงินและเว็บพะแนงนี่ขนาดยังไม่รวมคดีอาญาของคนในพรรคมันอีกเพียบเลยนะพี่น้องแถมพวกมันยังหลอกใช้พี่น้องคนไทยเป็นเครื่องมือในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยแอบแฝงซ่อนเร้นเรื่องแก้ไขหมวดพระมหากษัตริย์เอาไว้แต่หลอกชาวบ้านว่ารัฐธรรมนูญปราบโกงไม่ได้ประชาชนไม่มีอำนาจถุยทุกวันนี้เขาก็เปิดให้ลงชื่อถอดถอนก็ได้อยู่แล้วนะแต่แม่มเสือกไม่ทำกันไงจะเปลี่ยนใหม่เพื่อหวังให้คนที่เคยโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองอย่างไอ้ทอนไอ้ป๊อกอีช่อไอ้ทิมไอ้ต๋อมอีเจี๊ยบพ้นโทษทันทีทั้งหมดนี้คือบางส่วนเท่านั้นนะพี่น้องแต่แค่นี้ก็เพียงพอให้พวกเราเห็นแล้วว่าความต้องการของมันไม่ใช่เข้ามาปราบทุจริตเพราะพวกมันยังทุจริตยังเทากันซะเองอยู่เลยให้มันมีอำนาจชาติมีแต่จะล่มจมจมจม
แม่จริงๆเลยเชียว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ King-โพธิ์แดงกันด้วยนะจ๊ะ